หนึ่งสองสาม สวัสดีค่ะพี่น้องพบพ้อกับสาวในอีสานขาบข่าวนั่นละกะ
สาวไอใจมักหมอลำค่ะพี่น้องค่ะ
ค่ะ มื้อนี้สิมาเว้าถึงเรื่องของ พี่ดลนะน้องดลธนดลที่เป็นหนึ่งในสมาชิกของเสียงวิหค มีดราม่าอีกแล้วเป็น เอฟ ซี ที่เรียกได้ว่าปสดที่เฮามักเว้ากันเนาะเพราะว่า
แม่น
เอฟ ซี แบบนี้คือจ้องแต่เรื่องไม่ดี หรือบางเทื่อเพิ่นแบบเป็นเรื่องดีๆกลับมาเฮ็ดให้เป็นดราม่า
อืม ดราม่าได้
อ่ะก็คือล่าสุดในเมื่อวานที่ผ่านมามี เอฟ ซี ท่านหนึ่งไม่เปิดตัวตนมาโพสต์ในกลุ่มบ้านฮักบอสนุหมอลำเสียงวิหคค่ะพี่น้อง และก็ได้มี เอฟ ซี มีพ่อฮักแม่ฮักได้แชร์ออกไปเยอะแยะมากมาย ล่าสุดทาง น้องดลพี่ดลธนาดลนี่แหละ เหมือนทุกคนเรียกก็คือได้ออกมาเคลื่อนไหวสำหรับประเด็นนี้
อืม
อ่า
แล้วก็ได้โพสต์ลงนะคะ
อ่า อันนี้ก็คือ
ใน
ผู้ ที่มีส่วนร่วมไม่ระบุตัวตนได้มาโพสต์ก่อนนี่คือคนที่เป็นต้นเหตุของดราม่า
อืม อืมบ่ฮู้ว่าเป็นไผแต่เพิ่นมาโพสต์ในกลุ่มบ้านฮักของบอสนุเนาะหมอลำเสียงวิหค
ค่ะ
โพสต์เอาไว้แบบนี้ค่ะพี่น้องขาดูคลิปที่วัดเมื่อวานแล้ว สงสารลูกชาย ดลมากๆ แม่ๆที่ได้ดู คิดอย่างไรน้องดลเหมือนไม่มีตัวตน ในสายตาหลายๆคน แม่ๆคิดอย่างไร อย่าดราม่าเพิ่นบอกว่าวงเล็บพร้อมพี่น้องค่ะว่าอย่าดราม่านะคะ ดูจนจบไม่เห็นน้องดลร่วมลำเลย น้องดลไม่ได้มากับแม่นุเลย แม่ดูตั้งแต่นกยังเต้นอยู่เลยมาจนจะหกปีแล้ว ดูดูแล้วน้องดลยังเหมือนตัวคนเดียว คนที่ถามว่าแม่คือใคร ไม่ต้องอย่ารู้ ใครที่คอมเมนต์มาไม่ดี
อืม
แม่ตอบกลับแรงๆ อย่าว่ากันนะ โตโตกันแล้ว อืม พี่น้องคะ
อืม แสดงตัวว่าเป็นแม่ฮักที่ติดตามเสียงวิหคมา ติดตามนกพงศกรไม่ใช่เสียงวิหคสิติดตามบอสนกมาหกปี
อืม อืม ตั้งแต่นกยังเต้นอยู่
เออ ตั้งแต่พุ่นแหละจะสมัยก่อนๆแล้วมาสร้างกระแสดราม่าแบบนี้
อืม
แล้วก็มีคนมาคอมเมนต์ว่าดูไม่จบอะไรประมาณนี้
อืม
อืม
ดูไม่จบแท้ๆอืม
อืม
คือก็มีคอมเมนต์ที่มา มาต่อว่าโพสต์นี้แหละ บอกว่าเจ้าของนั้นเบิ่งยังบ่จบ ก็เอามาเว้าแล้ว ดูไม่จบแท้ๆ เห็นอยู่ คนอื่นยังเห็นอยู่ เจ้าของคือบ่เห็น
ค่ะ
อืม เขาอยู่กับน้องอายไม่เห็นเหรอคะ เออ เห็นนะคะ แอดมินเห็นน้องเบิร์ดถ่ายน้องอยู่อืม
อืม อ่า เนี่ยแหละ พอโพสต์นี้ออกไปค่ะพี่น้องมันก็มี เอฟ ซี ของเสียงวิหคนี่แหละ เอฟ ซี ของที่ในกลุ่มบ้านฮักก็ได้มีการออกมาโพสต์เหมือนกัน
อืม
หลายคนค่ะพี่น้องสิตัวอย่างมากคนหนึ่งเนาะ
อืม อืม
อ่า
อ่ะ สำหรับนะคะ โพสต์นี้นะคะ เม้นต์นี้บอกว่า อย่าลืมรักตัวเองบ้างนะคะ บอกติดตามมาหกปีแล้ว เราผู้เพิ่งติดตามมาสามปี เราเข้าเข้าไลฟ์กลุ่มปิดทุกไลฟ์ เราไม่เคยเห็นเธอในกลุ่มปิดเลยนะ มีใครเคยเห็นชื่อนี้ในกลุ่มปิดไหมคะ ช่วยบอกหน่อย แฮชแท็ก บอสนุคงจะไม่มีเวลามาตามเอาใจใครเป็นพิเศษหรอก เขาเป็นหัวหน้าวงค่ะ ย้ำนะคะ เขาคือหัวหน้าวงค่ะ เขาคือผู้สร้าง เขาไม่ใช่ผู้ติดตามค่ะ แฮชแท็ก อ่านให้เข้าใจนะคะ อีแม่นางผู้ไม่ระบุตัวตน
อืม ประเด็นนี้ตอนแรกก็บ่คิดว่ามันสิเดือดขนาดนี้ แล้วล่าสุดก็มีคนแชร์ออกไปเยอะแยะมากมายว่าสิเป็นบอสนุก็แชร์ แล้วก็
อืม
เจ้าตัวเองได้ออกมาอธิบายถึงเรื่องนี้นั่นก็คือทางพี่ดลได้ออกมาอธิบายถึงประเด็นดราม่านี้นะคะว่ามันเกิดอิหยังขึ้นแล้วทำไมต้องแบบมาโพสต์แบบนี้
อืม
ซึ่งก็ได้มีการโพสต์ผ่านเพจ
อืม
Facebook ดลธนาดลเสียงวิหคค่ะ
จ้ะอ่าน้องดนได้โพสต์ไว้แบบนี้นะคะพี่น้องคะ ผมอยากให้ทุกคนเข้าใจนะครับ แต่มันก็คงไม่เป็น ไม่คง เอ่อ คงเป็นไปไม่ได้
อืม
ที่ทุกคนที่จะเข้าใจ ผมไม่เคยคิดเล็กคิดน้อยอะไรแบบนั้นเลยครับ อยากให้โฟกัสที่ผลงานของผมมากกว่า ตอนนี้ศิลปินในวงก็เยอะ บอสก็ต้องดูแลศิลปินทุกคนในวง น้องใหม่ก็มีเข้ามาตลอด ต้องมีเพชรเม็ดใหม่ขึ้นมาเรื่อยๆครับ ในวงการนี้เพื่อจะให้วงพัฒนาต่อไปเรื่อยๆ ผมไม่ได้ว่าตัวเองดังมีชื่อเสียง แล้วบอสต้องมาดูแลผมเพียงคนเดียว แต่ที่แม่เห็นผมไม่อยู่ในกล้องในไลฟ์ ผมนั่งหลังสุดครับ ไม่ได้คิดว่าตัวเองเป็นตัวเด่นอะไร ผมคิดเสมอว่าผมเป็นเพียงลูกวงที่มีบอสเป็นหัวหน้าวง แล้วตัวผมเองเป็นเพียงลูกวงคนหนึ่ง ผมเข้าใจและดีใจกับทุกคนด้วยซ้ำที่บอสให้โอกาสเพื่อจะให้วงเดินหน้าต่อ อย่างมีคุณภาพไม่เคยคิดเล็กคิดน้อย ใจบอสหรือใครเลยครับ อ่าวงเล็บไม่ดราม่านะคะ พร้อมกับอีโมจิน่าสงสาร แล้วก็แฮชแท็กนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้าใจดนนะครับ พี่น้องคะ
อ่าหลังจากที่เห็นแบบสาวไอเนาะค่ะ
อื ม
พี่สาวไอได้เว้าออกมาก็คือ ขนาดเจ้าตัวเองเขายังไม่แบบบ่ยัง
บ่คิดเล็กคิดน้อย
บ่คิดเล็กคิดน้อยบ่เคยคิดสิมาน้อยใจบอสบ่เคยคิดสิว่าเจ้าของอยู่หน้าอยู่หลังเพราะว่าหลายๆคนอาจจะคิดว่าพี่ดลเนี่ยเป็นแบบลูกน้องที่แบบมีสิทธิ์มีเสียงพิเศษบ่แม่นเด้อค่ะ
อืม อืม
เพิ่นบอกว่าเพิ่นก็แค่ลูกวงผู้หนึ่งแม่นบ่ล่ะ
อืม ก็ศิลปินคนนึง
อืม
แล้วก็โดยมีหัวหน้าวงเป็นบอสนุ
ใช
อืม
่
ช่วงนี้ก็คือว่าล่ะค่ะ ศิลปินในวงไม่ได้มีแค่น้องธนดลคนเดียว
อ่าทุกคนเข้ามาใหม่เรื่อยๆใช่
ใช่ เพิ่นก็อยากให้ดังทุกคนนั่นแหละ อ่าสนับสนุนทุกคน อาจจะ การโชว์การแสดงแต่ละไลฟ์อาจจะหยิบยกคนนี้เนาะมาเป็นจุดเด่นรอบหน้าก็อาจจะเป็นคนนี้นะคะ
อา
แค่นั้นพี่น้องคะบ่ได้มีหยังหลาย
อืมใช่ คือบางคนยกตัวเองว่าเป็น เอฟ ซี แต่สร้างแต่ปัญหา drama ค่ะพี่น้อง
อืมอืม
เดี๋ยวขออนุญาตอ่านคอมเมนต์นะคะว่า เอฟ ซี คนที่เพิ่นเข้าใจเพิ่นมีความคิดเห็นจั่งใดเนาะ
อืม
ในโพสต์ของทางพี่ดล คนก็บอกว่าแม่แม่ เอฟ ซี สรรหาแต่แนวดราม่าเนาะ ถ้าน้องไม่ต้องออกมาดราม่านะคะ เออ ถ้าน้องถ้ารักน้อง ประมาณนี้ อยากเห็นคนอื่นอ่ะให้เข้าใจเราอยู่ใกล้ๆเราจังลูกคุณมาซีก็มีคนมาเข้าใจให้กำลังใจพี่ดลเยอะมากๆ โอ้ยเนาะกำลังใจครับน้องไซล่า
อืม
คือคอมเมนต์เยอะมากๆ และมันก็มีคอมเมนต์ที่พูดเหมือนพี่ดลนี่แหละบอกว่า คนในองค์กรมีเป็นร้อยชีวิตจะมาโฟกัสคนเดียวก็ไม่ได้ป่ะ
ใช่
ดลเขาก็โตแล้ว เป็นลูกย่านุ
อืม
แต่ก็คือพ่อนกเขาก็มีหน้าที่ที่ต้องทำ ย่านุพ่อนกมีหน้าที่ที่ต้องทำ
อืม อืม
ถึงตัวพ่อนกย่านุจะไม่ได้อยู่กับน้องดลน้องอาย แต่ทุกคนก็อยู่เป็นเพื่อนตลอด
อืม
คนที่ควรห่วงก็คือเจ้าของค่ะ เอาเวลาดราม่าเนี่ยไป เออขนของหนีน้ำโหลดย่าย อ่า
อ่าจ้ะพี่น้องคะอย่างที่ว่าค่ะเนาะก็คืออ่าหลายๆคอมเมนต์เนี่ยก็เห็นด้วยกับน้องโดนแหละเนาะเพราะว่าอย่างที่ว่าล่ะค่ะวงหนึ่งมีศิลปินต้องตั้งหลายคนอ่าถ้าสมมติว่าบอสโนเพิ่นโฟกัสแต่น้องโดน
อ่า ค่ะ แมน หรือว่าน้องอาอายที่เป็นดราม่าบ่อยๆ
หรือ อ่าคนอื่นก็สิมาดราม่าอีกแบบนึงเด้บาดนี้ก็สิบอกว่าอันโฟกัสแต่สองคนดันแต่สองคนนั่นล่ะคนอื่นบ่ดัน
อ่า อืม อืม
คือนะคะคนที่เป็นหัวหน้าวงหรือผู้บริหารเนี่ยเขาก็จะมีแนวทางที่เขาจะดันคนไหนไปในทิศทางไหนแบบไหนช่วงเวลาไหนเออเพิ่นมีแผนมีแผนแล้วก็มีแผนอยู่แล้วค่ะพี่น้องคะบ่ต้องไปคิดแทนเพิ่นเนาะเป็นกำลังใจให้กับศิลปินของเราดีกว่าบ่ว่าศิลปินเฮาจะทำอะไรนะคะให้กำลังใจเขาเยอะๆเนาะหรือว่าเนี่ยแหละไปสนับสนุนเขาเขามีไลฟ์สดก็แบบเข้าไปกลุ่มอืม
ค่ะ ไปซื้อกลุ่มปิดไปสนับสนุนแล้วก็ไม่ไม่ควรมาดราม่าอะไรแบบนี้
ใช่ใช่
เรื่องแบบนี้ก็เฮ็ดให้ตัวศิลปินเองบ่สบายใจจนต้อง
ใช่อึดอัดเดะ
เออ จนต้องออกมาโพสต์แบบเนี้ยมันอึดอัดเนาะ
อืมอืมศิลปินก็อึดอัดเนาะ
ค่ะ
คือเข้าใจบ่ว่าอ่า เอฟ ซี ศิลปินก็ฮักเดะเออเอฟ
อืม
ซี ก็รักศิลเอ่อโทษทีค่ะศิลปินก็รัก เอฟ ซี ที่มาสนับสนุนศิลปินเหมือน่กันแต่ยังไงก็รักผู้บริหารรักองค์กรรักเพื่อนร่วมงาน
อืม ใช ค่ะ
ถ้าทั้งสองฝ่ายสิมาแบบเอ่อทำให้เกิดดราม่ากันน่ะศิลปินน่ะล่ะตัวศิลปินสิอึดอัด
เออ สิอยู่ยาก แม่นนะคะ
อืมถ้าคุณรักศิลปินคุณก็อย่าเฮ็ดให้ศิลปินคุณอึดอัดอื่
ก็แบบ อืม ใช
มนะพี่น้องเนาะเอาเป็นว่าจบ
อืม จบก็คือขอฝาก
นะคะ อืม
แบบพี่ดลก็ออกมาปกป้องบอสด้วย ออกมาปกป้อง เอฟ ซี หลายๆท่านด้วยที่เข้าใจผิดยังไงก็ฝากไว้นั่นเป็นกำลังใจให้ทุกคนค่ะ
อืม ค่ะพี่น้องคะสำหรับมื้อนี้นะคะสาวไอกับสาวเนยขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้
ค่ะ
พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ